สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานแห่กฐิน วัดสง่างามตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้กำลังแห่ขบวนนะคะกำลังแห่อยู่นะคะทุกคน มีหลายขบวนนะคะทุกคน
คุณแม่สารีคำภูแสงและครอบครัว รายชื่อที่ลงแจ้งเข้าไปนะครับ คุณแม่ทองศรี คุณแม่ทองศรีมีล้อ
คุณยายถนอมก่อแก้ว บางกอกน้อย100 บาท
แล้วก็มีคุณแม่วานิดาศรีสุดยอดคุณแม่วันนาสุวรรณะ คุณแม่คุณวันนาบุญลอย
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะทุกคน อยู่ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ช่อง YouTube ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ค่ะ มาร่วมบุญนะทุกคน
คุณพี่รัศมีแห่งยานะคะช่อง YouTube ไลฟ์สไตล์นะคะติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะวันนี้มาทำบุญด้วยมาร่วมทำบุญด้วยอนุโมทนาด้วยค่ะ
นะคะทุกคนเรามาร่วมงานกฐิน สามัคคีนะคะ วัด สง่างามนะคะก็ขบวนแห่ขบวนหนึ่งมานะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็น
อนุโมทนาด้วยนะคะ ขบวนบุญมาอีกขบวนหนึ่งแล้ว อนุโมทนาร่วมกันนะคะ
แถวโรงทานนะทุกคน ก็จะเป็นโรงทานเยอะเลยนะคะ เข้าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ นี่คือบรรยากาศวัดสง่างามตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
บุญของเราก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะด้วยกระแสบุญของพวกเรานะคะร่วมกันบุญวันนี้วันดี
นะคะ ในงานทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้าง
มีได้ร่วมทำบุญกฐินด้วยกันถือว่าเป็นวันดีได้ร่วม
มหาวิหารบูรพาจารย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ณวัดสง่างาม
บุญด้วยกันนะคะชาวตำบลคอโคของเราค่ะ
ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เห็นวันนี้แล้วชื่นใจมากเลยค่ะโรงทานก็มามากมายล้นหลามมากนะคะใครยังไม่ได้
สวยงามนะทุกคน เรา มีโอกาสได้มาร่วมงานนะนึกว่าจะมาไม่ทันแล้วนะทุกคน
โรงทานของเราอยู่ด้านขวามือนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูโรงทานนะคะ
ทานอาหารด้วยกันนะคะ
บรรยากาศเข้าแถวโรงทาน
มาหลากหลายมีมากมายให้เลือกเลยค่ะวันนี้วันบุญของเราด้วยบารมีของหลวงพ่อของเรา
หลาย เยอะเลยนะทุกคนใหญ่มากนะคะ งานประจำตำบลนะคะ วันนี้นะ
ด้วยบุญของ
คนเยอะมากนะทุกคนเนาะ
ตำบลของเราหมู่บ้านของเรานะคะเราจะเห็นได้เลยว่า
เนี่ย รับขนมด้วย
มีความสามัคคีกันมากเลย
นี่ก็โรงทานคุณอะไรคะลูก
อยู่บ้านโคโคค่ะ
บ้านคอโคใช่ไหมคะ
ขอบคุณแม่คำเพยค่ะ
คุณแม่คำเปือยนะคะอันนี้แม่มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วทำ YouTube นะคะก็มาถ่ายทำเรามา เมื่อต้นเดือน พอดีหยิบฉลากได้ เลข32 <laughs> เอาว่าถูกก็จะมานะก็เลย นึกว่าจะมาไม่ไหวแล้วรู้สึกเหนื่อยๆแต่ยังไงก็จะสู้มาให้ทันนะทุกคนอันนี้ก็ของบ้านโคโคเลยของแม่ คำเปือยทองนำนะทุกคนโอเคได้ขนมนะคะอ่ะได้ขนมห่อหนึ่งแล้ว
เข้ามา
โอเคนะคะไป โรงทานเป็นระเบียบเรียบร้อยยาวมากเลยนะทุกคน2 3แถวนะอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ย เราไม่รู้จะเก็บส่วนไหนก่อนนะคะเรามาเป็น ให้ชมกันแล้วกันนะทุกคนเป็น EP แรกนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นหลาย EP ให้ชมกันนะทุกคน เขาแถวยาวเป็นระเบียบเลยนะคะมีทั้งด้านนอกด้านในนะคะทุกคนเนาะ วันนี้เราได้มาร่วมงานกฐิน สามัคคีวัดสง่างามนะคะ ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ร้านเด่นหมูสดนะคะนี่ อยู่ตรงจุดนี้เป็นข้าวโพดคั่วนะทุกคน นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ งานใหญ่มากเลยนะคะ ระดับ เจ็ดจังหวัดเลยนะทุกคน เนาะ อันนี้ก็หอยทอด ยอดแหลมแซ่ล้ออ๋อหอยทอดมาเหรอคะ มาโรงทานหลาย หลายที่เลยนะทุกคน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว แม่ประกอบบุญลอยนะคะโรงกฐินงานกฐินแม่ประกอบบุญลอยนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนมีก๋วยเตี๋ยว หลายที่เลยนะคะ เนี่ยนะคะเข้าแถวเรียบร้อยเลยเอาเลือกทานนะทุกคนเนาะ เนี่ยแถวยาวเลยนะคะ อ่ะ โอ้สวัสดี นะคะ เนี่ย โอ้อยู่บ้านนี้ป่ะ อ๋อเหรอคะ มาคนเดียว นะคะทุกคนก็ เนี่ย เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ชมสัก เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ชมนะคะทุกคนเนาะเก็บ เป็นวิดีโอก่อนอันนี้ก็คือบริเวณ งาน กฐินสามัคคีนะคะวัด สง่างามตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะทุกคนก็นำมาให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็โรงทาน
คุณจันทร์สุขสนองบ้านปอโพ 300 บาท
หลากหลายเลยนะคะทุกคนหลากหลาย มีทั้ง
คุณพิพันธ์ทองโลหะดีบ้านโพ
ซาลาเปานะคะ
100 บาท
อ๋อ ก็จะมีชื่อไว้นะเนี่ยโรงทานแต่ละโรงทานติดชื่อไว้หมดนะ การบิวตี้จังหวัดร้อยเอ็ดมาถึงร้อยเอ็ดเลยนะทุกคน นะคะทุกคนเนาะ
มีรายชื่อที่ดิฉัน
โอเคนะคะ
ใจนะคุณแม่สุรดี
ก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะยังมีอีกขบวนที่เข้ามานะทุกคน
คุณนุตา คุณสายบัว สุทอง คุณสิทธิโรจน์คุณรัชดาโพธิจิตศรี
อยู่ด้านนอกแต่ว่า งานใหญ่ไม่รู้เราจะไปตรงจุดไหนนะคะ
คุณเสมียนอยู่มั่น 100 บาท
ก็เลยถือโอกาส
เด็กชายระวีพัฒน์ที่มี 40 บาท
อยู่ตรงจุดนี้ให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้โรงเรียนเหรอคะ โรงเรียนบ้านคอโคนะคะ หมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
รายชื่อที่เหลือ 100 รับไปนะครับคุณสุทธิชัยสาภักดีคุณโสภาศรีใส
อันนี้ก็จากโรงเรียนคอโค นะคะ น้องจากโรงเรียนคอโคนะทุกคน
คุณพ่อสมศักดิ์ได้มีวงศา
โรงเรียนคอโคอยู่ตรงไหนคะคุณครูคะ
คุณแม่จำยงปัญญาทวีคุณแม่ดารณีโอภาวรวุฒิ
ค่ะ
คุณจรีพรสาภักดีครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ อันนี้ก็ของทางโรงเรียน
มีรายชื่อยังไม่ได้รับผ้าไตร
คอโคนะคะเขาก็บอกว่าวัดโรงเรียนหมู่บ้านวัดโรงเรียนก็จะอยู่คู่กันขนานกันไปเสมอนะคะ
คุณสุนีเลิศลำ 100 บาท
อันนี้อยู่ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นวิดีโอนะคะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปงานกฐิน วัด สง่างามในวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชม
เด็กชายวีรพัฒน์
คลิปใหม่ๆ
หญิง
ทางช่องของเราต่อๆไปนะคะ
นัทธิชายิ่งมี
สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
40 บาท